ประเทศนะคะเพื่อความคล่องตัวในการบริหารงาน แต่พบว่าบุคลากรในสถาบันการศึกษานั้นจะถูกเปลี่ยนสถานะจากข้าราชการ กลายเป็นลูกจ้างของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งก็ทำให้สิทธิและสวัสดิการจากเดิมที่เคยได้รับนั้นลดลงไปตามไปด้วย เรื่องนี้ส่งผลกระทบกับเรื่องของจิตใจรวมไปถึงคุณภาพการเรียนการสอนค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณพงเมธล่องเส้นค่ะ
หน้าแรกของ Facebook เครือข่ายพนักงานมหาวิทยาลัย กลายเป็นช่องทางสำคัญในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของบุคลากรพนักงานมหาวิทยาลัย ที่ได้รับผลกระทบจากการออกนอกระบบ และเตรียมการออกนอกระบบของมหาวิทยาลัยต้นสังกัด ที่มีสมาชิก Facebook กว่า 1,600 คน และเครือข่ายที่ร่วมลงชื่อกว่า 40 คนจาก 40 สถาบันการศึกษา ปัญหาสิทธิและสวัสดิการของลูกจ้างมหาวิทยาลัย เกิดขึ้นจากมติคณะรัฐมนตรีปี 2542 ที่ให้สถาบันอุดมศึกษา เปลี่ยนสถานภาพการบริหาร เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ หรือการออกนอกระบบ ซึ่งขณะนี้มีทั้งหมด 14 แห่ง อาทิจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยบูรพา และมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ซึ่งปรับเปลี่ยนข้าราชการมาเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยโดยสำนักงบประมาณจัดสรรงบค่าตอบแทนการจ้าง โดยจ้างเป็นสัญญารายปี ให้กับบุคลากรสายก คืออาจารย์เพิ่มขึ้น 1.7 เท่าของอัตราแรกเข้า สายขอ นักวิจัยธุรการพัสดุ เพิ่ม 1.5 เท่า และสายคอ เจ้าหน้าที่คนงาน เพิ่ม 1.5 เท่า แต่สวัสดิการที่เคยได้รับนั้นหายไปโดยเฉพาะสิทธิการรักษาพยาบาลของพ่อแม่และบุตร
หลายๆท่านเนี่ยทุกวันนี้เตรียมตัวอ่านหนังสือเพื่อ ไปสอบบรรจุเป็นครูประถมมัธยม เพราะว่าชีวิตของเขามันไม่ได้มีเฉพาะตัวเขาคนเดียว เขามีพ่อมีแม่มีภรรยามีสามีมีลูกซึ่งเขาต้องดูแล แต่ว่าในระบบพนักงานมหาวิทยาลัยเนี่ยเราอยู่ด้วยสัญญา ส่วนสวัสดิการที่ดูแลเราเป็นประกันสังคมเพราะฉะนั้นจะดูแลเฉพาะตัวของเราเอง ไม่สามารถที่จะไปจุนเจือ คนในครอบครัวได้ ซึ่งตรงนี้เขาก็มองว่าชีวิตเขาไม่มั่นคง
รูปแบบของสัญญาจ้างเป็นรายปีทำให้อาจารย์คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายและผลักดันให้อาจารย์ในสถาบันการศึกษาหลายๆคน ต้องหารายได้เสริมด้วยการรับจ้างทำวิจัย หรือเป็นอาจารย์พิเศษ ซึ่งส่งผลกระทบต่อคุณภาพการเรียนการสอน
อาจารย์ทุกวันนี้พอติดกรอบของสัญญาทำอะไรครับแสวงหารายได้ทุกทางเนื่องจากเขารู้สึกไม่มั่นคง ไม่มั่นคงในอะไรฮะไม่มั่นคงในระยะเวลาที่เขาจะอยู่หรือเขาจะไปใช่ไหมครับบ้างก็โดนต่อ1ปี2ปี3ปีไม่เกิน4ปีนะฮะและอัตราเงินเดือนไม่ขึ้นนะฮะ ในกลุ่มของราชภัฏราชมงคลเนี่ยไม่ขึ้นตลอดระยะเวลาสัญญานะฮะจากนั้นคุณไปต่อสัญญาก็ดูอีกว่าผลงานคุณเป็นไงขึ้นได้ไม่เกิน500บาทเนี่ยพวกผมจะอยู่ยังไงอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
ผู้ประสานงานเครือข่ายพนักงานมหาวิทยาลัยเรียกร้องให้รัฐบาลปรับเงินเดือนพนักงานมหาวิทยาลัยทั้งระบบที่จบปริญญาตรีเป็น 15,000 บาทตามนโยบายของรัฐบาลรวมทั้งจัดสวัสดิการให้ไม่น้อยกว่าหรือเทียบเท่ากับข้าราชการเช่นค่ารักษาพยาบาลเงินประจำตำแหน่งวิชาการเงินตอบแทนพิเศษประจำปีเป็นต้นขณะเดียวกันเห็นว่าเกิดความไม่เป็นธรรมในการประเมินต่อสัญญาจ้าง
คนดีเราต้องรักษาไว้ใครที่ทำงานด้อยประสิทธิภาพเห็นด้วยว่าโอเคควรจะถูกประเมินออกแต่ระบบประเมินจะต้องเป็นธรรม ถ้าระบบประเมินไม่เป็นธรรมเนี่ยก็จะมีคดีอยู่ศาลปกครองเยอะมาก คนที่ถูกกลั่นแกล้งเนี่ยผมถามว่าเป็นธรรมสำหรับเขาไหมไม่เป็นธรรมวันนี้ผมสร้างกลุ่มเครือข่ายเนี่ยหลายท่านไม่กล้าออกมาแสดงความคิดเห็นนะเพราะกลัวอะไรกลัวยกเลิกสัญญาจ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้สิทธิและเสรีภาพทางวิชาการเราเสียหมดเลย
ผู้ประสานงานเครือข่ายพนักงานมหาวิทยาลัยยังเสนอให้ปรับแก้กฎหมายระเบียบข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาฉบับที่ 2 ปี 2551 โดยเพิ่มคำว่าพนักงานรวมไว้ในชื่อกฎหมายเป็นข้าราชการพลเรือนและพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาและให้มีคณะทำงานที่เป็นตัวแทนจากพนักงานของมหาวิทยาลัยเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยซึ่งล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาก็เตรียมจัดตั้งคณะทำงานเพื่อเข้ามาดูแลปัญหาของพนักงานมหาวิทยาลัยนอกระบบ พงเมธ ลองเซ็ง thaipbs รายงาน
ช่วงนี้จะพักกันก่อนค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะมาฟังเสียงสะท้อน